ปุตตสถิตภพตนุ ด้านดีเจ้าชะตา 1. เป็นคนขี้เล่น รักสนุก ชอบเด็ก รักเด็ก รักลูกน้อง 2. เป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุตรหลานและบริวาร 3. ได้บริวารที่ดี มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี มีบุตรลูกหลานดี 4. เป็นผู้โชคดีจากการเสี่ยงโชค 5. มีโชคอยู่เรื่อยๆ มีรายได้อยู่ไม่ขาด 6. เด็กๆบุตรหลานนำโชคมาให้ 7. มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเสมอๆ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. บุตรและบริวารมักมาขอพึ่งพา ขอความช่วยเหลืออยู่เสมอ 2. ชีวิตจะต้องวุ่นวายอยู่กับบุตรบริวาร 3. เจ้าชู้และเป็นนักเสี่ยงโชค 4. ทำอะไรเป็นเล่นไปหมด จับจด ไม่จริงจังในการต่อสู้ชีวิต ปุตตสถิตภพกดุมภะด้านดีเจ้าชะตา 1. มีความคิดริเริ่มที่ดีในการแสวงหารายได้ หาเงินหาทอง 2. มีความเอาใจใส่ในการหาเงินหาทอง 3. มีโชคและผลกำไรที่ได้จากการลงทุน ประกอบธุรกิจ 4. บุตรหลานขยันทำมาหากิน ลงทุนให้บุตรบริวาร 5. มีธุรกิจเป็นของตนเอง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. บุตรหลานเข้ามาพึ่งพาอาศัยทางด้านการเงิน หรือต้องส่งเสียเงินให้บุตรหลานบริวาร 2. จะเสียเงินเพราะการพนัน ความสนุกสนาน และจากการลงทุน 3. เสียเงินเพราะความเจ้าชู้ของตนเอง ปุตตสถิตภพสหัชชะด้านดี เจ้าชะตา 1. มีบุตรที่เฉลียวฉลาดและชอบเข้าสังคม 2. มีความสนุกสนานกับการเดินทาง 3. ได้รับความอนุเคราะห์เกื้อกูล จากผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 4. การมีมิตรสหายที่อายุน้อยกว่า มักจะนำโชคมาให้ตนเอง 5. เป็นผู้ที่บุตรบริวารให้ความเคารพนับถือ 6. รักเด็ก คบเด็กเหมือนดังมิตรสหาย 7. มีความสุขเมื่อได้กับลูกๆหลานๆบริวาร 8. มีการเดินทางหรือการติดต่อร่วมกับบริวารและบุตรหลาน ด้านเสียเจ้าชะตา 1. บุตรบริวารไปขอความช่วยเหลือ ขออาศัยกับเพื่อนของเจ้าชะตา 2. มักมีการสังสรรค์กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้าน ปุตตสถิตภพพันธุ ด้านดีเจ้าชะตา 1. รักบ้าน รักครอบครัว ภายในบ้านอบอุ่นไปด้วยความรักที่มีต่อกัน 2. มีที่ดินและบ้าน ยานพาหนะไว้เพื่อบุตรหลาน 3. บุตรหลานเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ มีบุตรเชิดชูเกียรติ 4. บุตรหลานมีความคิดก้าวหน้ามีหัวทันสมัยใหม่ 5. ได้อสังหาริมทรัพย์ บ้านช่อง ยานพาหนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 6. ชอบสะสม อสังหาริมทรัพย์ มีรายได้จากค่าเช่าบ้าน 7. ลูกหลานและคนรักเป็นผู้มีเกียรติ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. จะมีบุตรเมื่ออายุมาก 2. บุตรไปขอพึ่งพาอาศัยกับญาติพี่น้อง 3. ต้องซื้อบ้าน รถยนต์ให้กับบุตร ปุตตสถิตภพปุตตะ ด้านดีปุตตสถิตภพปุตตะเป็นเกษตรเจ้าชะตา 1. มีบุตรมากบุตรเป็นคนดี 2. เป็นที่เคารพรักของบุตรบริวาร 3. เอาใจใส่เด็กๆ รักความสนุกสนาน จิตใจร่าเริง 4. ทำตนปรับตัวเข้ากับเด็กๆได้ มีนิสัยเหมือนเด็ก 5. เป็นคนหัวทันสมัย ชอบการค้นคว้าและได้เริ่มสิ่งแปลกๆใหม่ๆ สนใจค้นคว้าศึกษาสิ่งต่างๆด้วยตนเอง 6. บุตรบริวารสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ทำตนเหมือนเด็ก นิสัยเหมือนเด็ก 2. หมกมุ่นอยู่กับแต่เรื่องรักๆใคร่ๆ รักใครก็จะหลงจนโงหัวไม่ขึ้น 3. บุตรมีมากจนเลี้ยงไม่ไหว 4. นำความทุกข์ร้อนมาให้คนในครอบครัว ปุตตสถิตภพอริ ด้านดีเจ้าชะตา 1. เป็นคนขยันขันแข็งมาตั้งแต่เด็กๆ 2. บุตรหลานบริวารจะขยันขันแข็งเอาการเอางานเหมือนตนเอง 3. มักพึงพอใจ และรักสัตว์เลี้ยงเหมือนลูก มีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้สัตว์เลี้ยง 4. หมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตนเองและบุตรบริวารเป็นอย่างดี 5. มีบุตรหลานเป็นเจ้าของกิจการ 6. บุตรบริวารสามารถเข้ามาช่วยดูแลงานของตนเองได้เป็นอย่างดี 7. เป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกหลานของตนเอง คล้ายกับมีลูกอ่อนมีความพอใจอยู่กับสัตว์เลี้ยง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ตอนเด็กๆลำบากมาก 2. จะมีบุตรหลานที่ขี้โรคสุขภาพไม่แข็งแรง ชอบหาเรื่องเดือดร้อนและชอบข่มขู่รังแกผู้อื่น 3. เกิดความรำคาญใจเพราะบุตรบริวาร 4. ต้องใช้จ่ายเงินให้แก่บุตร บริวาร และคนรักมากเกินความจำเป็น 5. บุตรหลานมักสร้างหนี้สินมาให้ 6. ความหัวดื้อของบุตร บริวารทำให้เกิดโทษทุกข์ ปุตตสถิตภพปัตตนิกด้านดีเจ้าชะตา 1. เป็นคนรักและเอาใจใส่คู่ครองมาก 2. ได้คู่ครองที่มีวัยอ่อนกว่าตน 3. ได้บริวาร ซึ่งเป็นลูกน้องมาเป็นคู่ครอง 4. มีการลงทุนร่วมกันกับคู่ครอง 5. คู่ครองมีรายได้ดีได้พึ่งพาอาศัย มีรายได้จากคู่ครองเลี้ยงชีพ 6. มักปรึกษาหารือมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ร่วมกับคู่ครอง 7. บุตรจะสนิทกับคู่ครองมากกว่า 8. บุตรช่วยเหลือเกื้อกูล กิจการต่างๆ 9. บริวารดีให้การสนับสนุนทั่วๆไปดี ด้านเสียเจ้าชะตา 1. เจ้าชู้ อาจมีรักซ้อน 2. จากคนรักจะกลายมาเป็นศัตรูกัน คนรักติดการพนัน 3. การถูกโจรกรรมจากลูกน้องและบริวาร 4. คนรักมีลูกติดมาให้ช่วยเลี้ยงดู 5. คู่ครองมีลูกน้องเข้ามาพึ่งพาอาศัย 6. บุตรจะสร้างปัญหามาให้ ปุตตสถิตภพมรณะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. ได้มรดกจากคู่ครอง 2. เป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่เป็นประจำต้องค้างแรม 3. เก็บผลกำไรจากทรัพย์สินของคู่ครอง 4. บุตรหลานอยู่ด้วยไม่ได้หนีหาย 5. ทำประกันชีวิตให้กับคู่ครองและบุตรหลาน 6. ชอบค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับความตาย เรื่องของโลกวิญญาณ ศาสตร์เร้นลับและลี้ลับต่างๆ เห็นวิญญาณได้บ่อยครั้ง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเพราะบุตรหลานบริวาร 2. เสียชีวิตเพราะความประมาทเลินเล่อ 3. การละเล่นที่ทำให้ถึงแก่ความตายได้ 4. การเสียเงินเนื่องมาจากการพนัน 5. มีลูกยาก แท้งลูก เป็นหมัน ไม่จากเป็นก็จะตาย 6. บุตรอยู่ไกล อยู่ต่างถิ่น ต่างประเทศ 7. เดือดร้อนยุ่งยากเนื่องจากบุตรหลาน และบริวาร 8. หาคนรักที่ดีไม่ได้เลย ความรักไม่ยั่งยืน ครอบครัวมักเกิดเรื่องระหองระแหงแตกแยกกัน ปุตตสถิตภพสุภะด้านดีเจ้าชะตา 1. เป็นคนคิดถึงแต่อนาคต 2. ไปต่างประเทศตั้งแต่ยังเด็กๆ 3. มีความสุขอยู่ในต่างถิ่น ต่างแดน 4. ได้คนรักเป็นผู้ทรงคุณวุฒิช่วยเหลือดูแลช่วยส่งเสริมเป็นอย่างดี 5. ลูกหลานจะนำความสุขความพึงพอใจมาให้ และทำให้ตระกูลรุ่งเรือง 6. มีบุตรดี เชื่อฟังและอยู่ในโอวาท 7. บุตรหลานมีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศหรือต่างถิ่น 8. บุตรหลานได้เป็นผู้มีเกียรติมีอิทธิพลมีหลักฐานมั่นคง 9. มีบริวารดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้าชะตา 10. ลูกหลานนำชื่อเสียงมาให้เจ้าชะตา ด้านเสียเจ้าชะตา 1. จากถิ่นเกิดตั้งแต่เยาว์วัย 2. ไม่คิดจะกลับถิ่นบ้านเกิดเพราะมีความสุขอยู่ในต่างแดน ปุตตสถิตภพกัมมะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. เกิดมาเพื่อทำงานโดยตรง เป็นคนรักงาน เพลิดเพลินกับการทำงาน มีคนรักที่อยู่ในที่ทำงาน หรือติดต่อประสานงานกัน 2. มีเจ้านายที่อ่อนวัยกว่า 3. มีรายได้จากทรัพย์สินของคู่ครอง 4. มีบุตรบริวารที่ช่วยทำการงาน 5. มีกิจจากการงานที่มีบริวารมาก มีบุตรเป็นแรงงาน 6. มีรายได้จากกิจการงาน 7. เกิดชื่อเสียง เพราะผลงาน 8. บุตรหลานประสบความสำเร็จในกิจการธุรกิจที่ทำร่วมกับตนเอง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ทำงานไม่เป็นโลก เป็นพายเหมือนเด็กๆ 2. ความคึกคะนองและความผิดพลาดทำให้เกิดความเสียหายในงาน ปุตตสถิตภพลาภะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. มีบุตรมาก มีบุตรง่าย หรือมีบริวาร ลูกศิษย์มาก 2. จะได้โชคลาภประโยชน์ต่างๆจากบุตรบริวาร 3. จะตั้งตัวได้เมื่อมีบุตร 4. ร่ำรวยเพราะคนรักช่วย 5. มีโชคจากการเสี่ยง มีโชคลาภเงินไหลมาเทมาไม่ขาด 6. ร่ำรวยจากกิจการเกี่ยวกับเด็ก เช่นเปิดโรงเรียนอนุบาล ขายเสื้อผ้าและของเด็กเล่น 7. มีการร่วมสนุกสนานกับเพื่อนฝูง งานรื่นเริงในสมาคม และสโมสรต่างๆ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. เป็นคนละโมบ โลภมาก ขายของก็เอาแต่กำไรเกินควรไม่รู้จักพอ 2. บุตรหลานและบริวาร เป็นคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ได้ 3. เป็นคนหมู่เมาในกามราคะ มั่วโลกี้ ปุตตสถิตภพวินาศ ด้านดีเจ้าชะตา 1. มีความเลื่อมใสในศาสตร์ลึกลับซับซ้อน จิตศาสตร์ โหราศาสตร์ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ความประมาทความเลินเล่อของเจ้าชะตาจะทำให้เกิดความเสียหาย ความเดือดร้อนแก่บุตรหลานและบริวาร หรือบุตรหลาน บริวารนำความเดือดร้อนความเสียหายมาให้ 2. ยากจนลงเพราะมีบุตรหลานไม่ดี จะได้รับความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์กังวลอันเนื่องมาจากบุตรหลาน 3. เกิดอุบัติเหตุ จากความประมาท เลินเล่อ 4. คนรักนำความเดือดร้อนความพินาศล่มจมมาให้ 5. มีบุตรแต่ต้องแยกกันอยู่ ไม่ค่อยได้เจอกัน 6. มีบ้านลับๆบ้านเล็กบ้านน้อย
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ